สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ วันนี้มีข่าวด่วนนะครับประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งก็เตรียมรับมือในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปมีจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล ประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ เป็นฉบับลงวันนี้นะครับก็คือวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบบางพื้นที่ในช่วงวันที่ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ประกาศเป็นฉบับที่สามนะครับวงเล็บ สี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงวันที่ หกถึงแปด มีนาคม หกแปด บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ทั้งนี้จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่หกมีนาคมนะครับภาคเหนือจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิมุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ส่วนใหญ่เน้นเป็นโซนอีสานตอนใต้และก็อีสานฝั่งตะวันออกนะครับวันที่หกมีนาคม ภาคกลางนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและก็สระบุรี แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับนี่คือในวันแรกก็คือวันที่หกมีนาคมพรุ่งนี้นะครับ ไปดูช่วงวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ เจ็ดมีนาคมภาคเหนือประกอบไปด้วยจังหวัดตาก กำแพงเพชรพิจิตรและพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และก็สุรินทร์ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ในส่วนของ ภาคกลางนี่เตรียมรับพายุฝนฟ้าคะนองหลายจังหวัดเลย ภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราด ในขณะที่ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพรนะครับ ตรงนี้คือในช่วงวันที่ เจ็ด มีนาคม ไปดูวันที่ แปด นะครับ วันสุดท้ายวันที่ แปด มีนาคม ภาคกลางนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพสมุทรปราการ นนทบุรี และก็ปทุมธานีนะครับ ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เวลา ห้านาฬิกา ทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในช่วงวันที่ ห้า มีนาคมช่วง สิบเจ็ด นาฬิกา ก็ถือว่าเป็น ประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ระบุในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ ครอบคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง และก็ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ครอบคลุมทุกภาคนะครับ ซึ่งก็ เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ ทั้งนี้เนื่องจากในช่วง วันนี้นะครับ ถึงพรุ่งนี้เนี่ยประเทศไทยอุณหภูมิร้อนจัดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ก็คือจะเห็นว่าวันนี้ลมที่พัดปกคลุมยังคงเป็นลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะเดียวกันตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ จะเห็นว่าขวามือด้านบนนะครับ ด้านตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปด้านบนเนี่ย เริ่มที่จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความชื้นนะครับ แผ่ลงมาปกขออภัยนะครับที่พัดเอาความหนาวนะครับ เอามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาแล้วก็จะถึงประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะตอนบนแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกของอีสานเนี่ย ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับทำให้เกิดแนวประทะนะครับนี่นะครับ เกิดแนวประทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็น โดย พรุ่งนี้เนี่ยมวลอากาศเย็นก็จะแผ่ลงมาถึงประเทศไทยนะครับ โดยในระยะแรก ทั้งนี้ประเทศไทยกำลังมีอากาศร้อนชื้นในช่วงนี้พอมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะนะครับ เย็นกับร้อนเจอกันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง ฝนไม่เท่าไหร่นะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องเตรียมรับมือก็คือในเรื่องของลมแรงนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนหรือว่าต้นไม้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในบริเวณเสี่ยงตรงนี้ยังมีเวลานะครับปีนี้ถือว่า พายุฤดูร้อนเนี่ยมาเร็วแล้วก็มาแรง ยังมีเวลาอีกวันสองวันในการที่จะซ่อมแซมหรือว่า ดูแลสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงครับ แล้วก็ตัวไหนที่อาจจะดูไม่นั่นโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ก็ต้องต้องระวังนะครับ นี่คือในส่วนของข้อมูลแล้วก็ถ้ามาดู โมเดลนะครับ มาดูข้อมูลโมเดลตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ในโซนแรกที่เป็นพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะในช่วงบ่ายของพรุ่งนี้ วันที่ หก มีนาคมนะครับเน้นโซนทางด้านอีสานทางด้านฝั่งตะวันออกก่อน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญ ร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลตั้งแต่พรุ่งนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะครับ ศรีเมืองใหม่นะครับพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีทั้งหมดนะครับอำนาจเจริญบางส่วนคำเขื่อนแก้วยโสธร กันทรารมศรีสะเกษ แล้วก็น้ำยืนอุบลราชธานีภูสิงห์นะครับศรีสะเกษสังขะบุรีรัมย์ศรีขอรภูมิปรางกลู สนมนะครับศิลาอาดบึงบูร ยโสธรคำเขื่อนแก้ว แล้วก็ สุรินทร์นะครับปราสาทละหารทรายบ้านกรวด รอยต่อระหว่าง เหนือกับตะวันออกกับอีสานตรงนี้นะครับรอยต่อระหว่างสระแก้วกับบุรีรัมย์แล้วก็ทางด้านชลบุรีสอยดาวจันทบุรีตราด นี่คือในช่วง ประมาณ สิบสี่นาฬิกาของพรุ่งนี้นะครับที่เตรียมรับมือมาชุดแรกเลยแล้วก็จุดภาคใต้นะครับ พังงากระบี่ภูเก็ตตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช หาดใหญ่สงขลาปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสบางส่วนนะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับพรุ่งนี้พายุฤดูร้อนนะครับนี่นะครับถ้าดูโมเดลล่าสุดแล้วก็พอช่วง สิบหกนาฬิกาของพรุ่งนี้ กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับโซนฝั่งนี้ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ สุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานี เดชอุดมนะครับบุรีรัมย์ โนนดินแดงนางรองโซนนี้นะครับแล้วก็นครราชสีมาคอนบุรีตาพระยา สระแก้วนะครับ คลองหาดจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับปากช่องโคราช นี่คือในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่หกนะครับก็พรุ่งนี้ ในขณะเดียวกันทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นระนองพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีนะครับตรังสงขลา ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับนี่คือในช่วง วันพฤหัสบดีที่หก ไปดูช่วงหัวค่ำนะครับตรงนี้ช่วงบ่ายพอช่วงหัวค่ำ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกา ก็จะเป็นคงเป็นโซนทางด้านอีสานตอนใต้นะครับสระแก้วปราจีนบุรี นครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือวันแรกนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน ฝั่งนี้จะเป็นนครศรีธรรมราช ภูเก็ตตรังนะครับสงขลายะลานราธิวาสนะครับ ในช่วง วันที่ หกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ มาดูข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในส่วนของสภาพอากาศประเทศไทยในช่วงวันนี้ ถ้าดูจากแผนที่อากาศเนี่ยประเทศไทยจะถูกปกคลุมด้วย คลื่นความร้อนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่เป็นอากาศร้อนในระยะแรก วันนี้ภาพรวมประเทศไทยเนี่ยถ้าดูจาก เรดาร์ ภาพถ่ายจากดาวเทียมเนี่ยวันนี้ประเทศไทยน่าจะร้อนจัดวันหนึ่งนะครับก็เตรียมรับมือก่อนที่จะเจอพายุฤดูร้อนเนี่ยอากาศจะร้อนมากนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ ทำงานบริเวณกลางแจ้งนะครับ ต้องเฝ้าระวังแล้วก็รับมืออากาศร้อนอาจจะทำให้เกิดโรคลมร้อนหรือว่าฮีทสโตรกได้ ถ้าดูในช่วงแผนที่อากาศพื้นผิววันนี้นะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นอากาศร้อนครับเป็นคลื่นคลื่นความร้อนที่ปกคลุมอยู่ในช่วงนี้ ทำให้วันนี้ประเทศไทยน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่อุณหภูมิ มีโอกาสที่จะแตะ สี่สิบ องศาได้ในหลายพื้นที่ก่อนที่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ย มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมานะครับส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะระหว่าง มวลอากาศเย็นกับอากาศร้อน ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงในรูปแบบของพายุฤดูร้อนนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของ คาดการณ์อุณหภูมิวันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยอุณหภูมิมีโอกาสแตะสูงสุดนะครับ ดูจุดตรงนี้ขอนแก่นนี่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสอุดรธานีสามสิบหกนะครับ จังหวัดเลยสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส แล้วก็มุกดาหารสามสิบหกองศาอุบลราชธานีสามสิบห้า สุรินทร์สามสิบหกองศานะครับนครราชสีมาสามสิบเจ็ดองศา สระแก้วสามสิบห้าองศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามสิบห้าองศานะพระนครศรีอยุธยาสามสิบแปดองศา ปราจีนบุรีสามสิบหก พัทยาระยองสามสิบสองจันทบุรีตราดสามสิบสององศาเซลเซียส กาญจนบุรีสามสิบเจ็ดราชบุรีสามสิบห้า พระนครศรีอยุธยาสามสิบแปดองศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านอุทัยธานีสามสิบเจ็ด ลพบุรีสามสิบเจ็ดองศา เพชรบูรณ์สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสพิษณุโลกสามสิบห้าองศานะครับ กำแพงเพชรสามสิบสี่องศาจังหวัดตากสามสิบแปดองศา แล้วก็ทางด้าน ภาคเหนือนะครับเชียงใหม่สามสิบสององศาเซลเซียสวันนี้ลำปางสามสิบหกองศานะครับจังหวัดแพร่สามสิบเจ็ดแล้วก็จังหวัดน่านสามสิบห้าองศาเซลเซียส เชียงรายสามสิบสามองศา แล้วก็หลวง แล้วก็ทางด้าน จังหวัดเชียงใหม่อาจจะไม่รอจังหวัดทางด้านฝั่งแม่ฮ่องสอนครับ ในช่วงบ่ายมีฝนคือโซนที่มีอากาศที่เห็นเป็นจุดๆที่ไม่ร้อนก็คือในช่วงบ่ายถึงค่ำระหว่างที่ อากาศกำลังร้อนจัดเนี่ยก็จะมีบางจุดนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดพายุฤดูร้อนวันนี้ เป็นเรียกน้ำย่อยนะครับเดี๋ยวจะถือว่าอาจจะมาก่อนกำหนดก็ได้พายุฤดูร้อนเพราะฉะนั้นก็ เตรียมรับมือนะครับสำหรับ จังหวัดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพายุฤดูร้อนชุดแรกนะครับมีหลายจังหวัด ที่ต้องเตรียมรับมือ แล้วก็ถ้าดูลักษณะสภาพอากาศตั้งแต่วันที่สามถึงเก้ามีนาคมก็คือโดยเฉพาะวันที่เจ็ดถึงเก้าเนี่ย ในช่วงวันที่หกถึงเก้าขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ รวมถึงสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้ภาคกลางอากาศร้อน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็ฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับส่วนมากทางด้านตะวันออก ของภาค ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมอากาศร้อน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ อุณห ฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขออภัยภาคเหนือก่อนนะวันนี้ หกถึงเก้า มีนาคม อากาศร้อนฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง แล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งนะครับส่วนมากทางตอนล่าง และด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ ในช่วง ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับช่วงวันนี้ หกถึงเก้า มีนาคม อากาศร้อนฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง แล้วก็ ลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างและด้านตะวันออกของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ในขณะเดียวกัน ภาคตะวันออกนะครับ วันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม ฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกบางแห่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวัน ออกนะครับ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบ เอ่อ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตก เจ็ดถึงเก้า มีนาคมฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่แจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิด ในส่วนของ พายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโมเดลอุณหภูมินะครับ ก่อนที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยอุณหภูมิจะสูง แล้วก็หลังจากนั้น พอมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะนะครับ พอมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะก็จะเกิดแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็น ทำให้เกิดอยู่ในรูปแบบของพายุฤดูร้อนครับนี่นะครับดู วันนี้อุณหภูมิยังร้อนนะครับแต่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจับตาดูในช่วงพรุ่งนี้จะเห็นว่า ด้านบนนี้นะครับ มวลอากาศเย็นเริ่มเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเริ่มเลื่อนลงมา พอช่วงวันที่หก ช่วงวันที่หกก็เริ่มเข้ามาถึงในส่วนของอีสานด้านนี้แล้ว ทำให้บ่ายถึงบ่ายถึงค่ำของวันที่หกเนี่ย โซนทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคอีสานจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ทำให้เกิดในส่วนของ พายุลมแรงนะครับ ก็เตรียมรับมือในส่วนของโซนทางด้านภาคอีสานก่อนนะครับที่จะมี พายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เป็นประกาศแจ้งเตือนจากฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ในเรื่องของการเกิดพายุฤดูร้อนวันนี้ ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับวันนี้อากาศน่าจะร้อนจัดอีกวันหนึ่งก่อนที่พรุ่งนี้จะได้สัมผัสอากาศเย็นแล้วนะครับในส่วนของหลายๆพื้นที่ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ